สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่สิบของ ภาคเรียนที่สองแล้วนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอะไรในรายวิชาประวัติศาสตร์ ไปดูที่ PowerPoint กันเลยนะคะ อ่าคราวที่แล้วชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องประเพณีไทยหนึ่งไป วันนี้เป็นประเพณีไทยสองอ่านะคะ ประเพณีไทยสองเมื่อเด็กๆเรียนเรื่องประเพณีไทยไปแล้ว จุดประสงค์การเรียนรู้เด็กๆจะต้องยกตัวอย่างประเพณีไทยที่สำคัญได้นะคะอ่ามาทบทวนกันหน่อย ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนประเพณีไทยของภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางไปใช่ไหมคะ ประเพณีไทยอะไรที่เป็นของภาคเหนืออ่ามีอยู่หกอย่าง ประเพณียี่เป็งประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีสลากกระพัด ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ แล้วก็ประเพณีโยนบัว ทั้งหกอย่างนี้ อันไหนเป็นประเพณีของภาคเหนือบ้าง เด็กๆยังพอจะจำได้กันไหมคะ มาเฉลยกันเลย ประเพณีของภาคเหนือมีประเพณียี่เป็งนะคะประเพณีสลากกระพัดแล้วก็ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนั่นเองค่ะ มาดูที่ประเพณีของภาคกลางล่ะคะเมื่อกี้มีทั้งหกอย่างเนี่ยอันไหนบ้างที่เป็นประเพณีของภาคกลาง เฉลยค่ะเด็กๆประเพณีของภาคกลางก็มีประเพณีทำขวัญข้าวประเพณีตักบาตรเทโวแล้วก็ประเพณีโยนบัวจริงๆแล้วประเพณีของภาคเหนือและภาคกลางมีมากกว่านี้แต่เป็นนี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะที่อ่ะคุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ อ่าเด็กๆเห็นรูปไหมคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้าง อ่า จากภาพนี้นะคะเขาเรียกว่าประเพณีอะไรเขาเรียกว่าประเพณีบุญบั้งไฟค่ะเด็กๆแล้วประเพณีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องการขอฝนนั่นเองนะคะ อ่ามาดูคำว่าประเพณีไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะประเพณีไทยหมายถึงกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยชื่อก็บอกว่าประเพณีไทยก็ต้องเป็นของ ประเทศไทยชาติไทยเรานั่นเองเอาละค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนประเพณีของภาคเหนือกับภาคกลางไปวันนี้เราจะมาเรียนประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเราเรียกอีกอย่างว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ อ่า จะเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะอ่านี่เด็กๆเห็นภาพแล้วอ่าเขากำลังทำอะไรคะมีแมวด้วยใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าประเพณีแห่นางแมวค่ะเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยเป็นประเพณีเป็นพิธีขอฝนนั่นเองค่ะเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ถามว่าในภาคอีสานเนี่ยนักเรียนรู้จักประเพณีอะไรอีกบ้างนอกจากบุญบั้งไฟแห่นางแมว อ่านี่ค่ะเด็กๆประเพณีแห่ผีตาโขนนะคะเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะ ประเพณีแห่ผีตาโขนนี่ค่ะเด็กๆประเพณีแห่ผีตาโขนประเพณีบุญผะเหวดบุญผะเหวดคืออันนี้นะคะแล้วก็ประเพณีไหลเรือไฟโอ้โหประเพณีของภาคอีสานเยอะแยะเลยนะคะ ไปต่อกันค่ะอ่าประเพณีแห่ผีตาโขนเห็นไหมคะ น่ากลัวไหม ประเพณีแห่ผีตาโขนนี้เป็นยังไงนะคะเป็นประเพณี อ่าประเพณีผีตาโขนนี้เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของจังหวัดเลยจังหวัดเลยอยู่ในภาคอีสานนะคะเด็กๆเทศกาลนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอ่าปีละหนึ่งครั้งนะคะประเพณีเขาก็เขาจะจัดประเพณีแห่ผีตาโขนนี้ขึ้นมานะคะซึ่งประเพณีแห่ผีตาโขนนี้ได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดก การเล่นผีตาโขนนั้นจะมีการทำรูปหน้ากากน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะมาใส่ปิดบังใบหน้าและต้องใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดแล้วมาเดินขบวนร่วมกันโดยต้องแสดงท่าทางต่างๆด้วยนะคะอ่าประเพณีแห่ผีตาโขนค่ะเด็กๆหน้าตาก็น่ากลัวนะคะ อ่ามาต่อกันค่ะเป็นการละเล่นเพื่อบวงสรวงบูชาดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งจะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านเมืองดลบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์หรือความหายนะก็ได้ ดังนั้นชาวบ้านจึงจัดให้มีการละเล่นผีตาโขนขึ้นอ่าเกี่ยวกับการบูชาดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่ประเพณี นะคะอ่ะประเพณีบุญผะเหวดเป็นอย่างไร งานประเพณีบุญพเวทหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าบุญมหาชาติเป็นประเพณีการบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่ คืองานมหากุศลให้รำลึกถึงการบำเพ็ญบุญหมายถึงความดีที่ยิ่งใหญ่ อันมีการสละความเห็นส่วน ความเห็นแก่ตัวอ่าสละความเห็นแก่ตัวของพระเวสสันดรเกี่ยวกับพระเวสสันดรอีกแล้วนะคะเด็กๆเมื่อกี้แห่ผีตาโขนก็เกี่ยวกับพระเวสสันดร อ่าต่อไปค่ะประเพณีต่อไป ประเพณีไหลเรือไฟอ่าจากภาพเด็กๆก็เห็นแล้วว่าเป็นเรือแล้วก็เขาเอาไฟมาตกแต่งใช่ไหมคะเป็นยังไงเป็นการเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ประเพณีไหลเรือไฟมีความเชื่อสืบทอดกันมาอย่างยาวนานว่าเป็นการทำให้เคราะห์กรรมต่างๆลอยไหลไปกับสายน้ำเหลือแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะเขาเลยเรียกว่าประเพณีไหลเรือไฟเอาเคราะห์เอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ไหลไปกับสายน้ำเหลือแต่สิ่งที่ดีๆนี่คือประเพณีของทางภาคอีสานนะคะอ่ามาต่อกันที่ภาคใต้ค่ะเด็กๆอ่าจากภาพเป็นยังไงเอ่ยน่ากลัวไหมเอ่ยเป็นประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบหรือเรียกว่าประเพณีชิงเปรตเห็นไหมคะเปรตตัวสูงมากเลยน่าเกลียดมากถามว่าประเพณีดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างไรอ่าสะท้อนลักษณะนิสัยก็คือความกตัญญูกตเวทีเนื่องจากเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็คือคนที่ตายแล้วนั่นเองนะคะ ถามค่ะคำถามถามว่าในภาคใต้เนี่ยนักเรียนรู้จักประเพณีอะไรอีกบ้าง นี่ค่ะเขามีให้มาประเพณีแห่ผ้า สีแดงเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะคะ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนี่ค่ะเด็กๆเขาจะช่วยกันแห่ผ้าขึ้นธาตุประเพณีลากพระหรือชักพระนี่ค่ะตามภาพเลยนะคะ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุเด็กๆเห็นไหมคะคนจะช่วยกันจับผ้าผ้านี่ไม่ใช่ผ้าอะไรเป็นผ้าเหลืองด้วยนะคะไม่ใช่ผ้าทั่วไปนะคะ อ่ามันเป็นยังไง คำว่าแห่ผ้าคือการนำผ้าที่เย็บเป็นผืนยาวเห็นไหมคะเมื่อกี้ ยาวๆเมื่อกี้เลยนะคะติดต่อกันเนี่ยมาแห่ แหน ส่วนขึ้นธาตุคือการนำผ้านั้นไปโอบรอบฐานพระบรมธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระบรมธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่าประเพณีนี้จัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อกี้ผีตาโขนที่จังหวัดเลยเนาะอันนี้จังหวัดเลยเป็นอีสานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นภาคใต้นะคะ ต่อไปค่ะ ประเพณีลากพระหรือชักพระนะคะเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา จะเป็นวันที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงเปรียบเหมือนการเฉลิมฉลองก่อนเทศกาลออกพรรษา อ่านะคะเขาจะทำก่อนอ่าเทศกาลกิจกรรมออกพรรษาก่อนนะคะอ่ามาสู่กิจกรรมของเราเด็กน้อยคนเก่งนะคะ อ่าอันนี้ประเพณีอะไรเอ่ยเป็นเรือแล้วก็มีไฟประดับเขาเรียกว่าประเพณีไหลเรือไฟ ต่อไปค่ะอ่า มีรถที่เขาตกแต่งขบวนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าประเพณีลากพระหรือชักพระนั่นเองพระอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ ต่อไป อ่าความสำคัญของประเพณีประเพณีสำคัญอย่างไร ประเพณีเป็นเครื่องแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยในแต่ละภาค เป็นเครื่องสะท้อนวิถีชีวิตสังคมและความเชื่อของคนไทย ซึ่งประเพณีของแต่ละภาค จะไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะมาดูที่ใบงานของเรานะคะ อ่าใบงานอันที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามจากนั้นระบายสีให้สวยงามให้เด็กๆระบายสีด้วยนะคะอ่าจากภาพเนี่ยเขาเรียกว่าประเพณีประเพณีอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ไงคะนี่เห็นไหมเขาเขียนไว้ข้างบนเนี่ยอ่าประเพณีผีตาโขนใช่ไหมคะ แล้วมีความสำคัญยังไง ประเพณีผีตาโขนมีความสำคัญยังไงเพื่อบวงสรวงอะไรนะเมื่อกี้ ดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วใช่ไหมคะอ่า แล้วต่อไปตอนที่สองเขาให้นักเรียนวาดภาพประเพณีมาหนึ่งประเพณีพร้อมระบายสีให้สวยงาม จากนั้นตอบคำถามที่กำหนดให้อ่าตรงนี้นะคะให้เด็กๆวาดภาพประเพณี เด็กๆจะวาดภาพประเพณีอะไรก็เขียนชื่อลงไป ภาคอะไรก็เขียนลงไปแล้วมีความสำคัญอย่างไรก็เขียนลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูอ่ะของคุณครูกันนิดนึงนะคะอ่าของคุณครูนี่เลยค่ะเด็กๆประเพณี ผีตาโขนค่ะอ่า เป็นมีความสำคัญก็คือเป็นการละเล่นเพื่อบวงสรวงบูชาดวงวิญญาณบรรพชนที่เสียชีวิตไป อ่า แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านเมืองดลบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นั่นเองถ้าเด็กๆคิดไม่ออกนะคะให้เด็กๆอ่า กลับไปเปิดวิดีโอใหม่แล้วไปสต็อปตรงนั้นเลยตรงผีตาโขนเลยนะคะเด็กๆก็จะรู้คำตอบนะคะเอาละค่ะมาดูตอนที่สองของคุณครูอ่าตอนที่สองของคุณครูนั้นคุณครูเลือกประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบของภาคใต้นะคะมีความสำคัญเป็นงานบุญประเพณีของคนภาคใต้เป็นความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่เชื่อว่าบรรพบุรุษได้แก่ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่ทำบาปไว้มากจะตกนรกกลายเป็นเปรตต้องทนทุกข์ทรมานต้องอาศัยผลบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลให้อ่าอันนี้คือของคุณครูนะคะแต่ถามว่าเด็กๆไม่เอาได้ไหมวันศาสตร์เดือนสิบได้ค่ะเด็กๆอาจจะเอาบุญบั้งไฟก็ได้บุญบั้งไฟเป็นของภาคไหนคะอ่าบุญบั้งไฟเป็นของภาค อีสานใช่ไหมคะมีความสำคัญอย่างไรเด็กๆก็เขียนลงไปหรือจะเอาประเพณีชักพระหรือว่าลากพระก็ได้ เป็นของภาคไหนคะอาภาคใต้ใช่ไหมคะอ่านี่คือแนวคำตอบของคุณครูแค่นั้นเองนะคะมาสรุปการก่อนนะคะประเพณีไทยเราเรียนมาด้วยกันสองครั้งแล้วค่ะเด็กๆประเพณีไทยเกิดจากวิถีชีวิตของคนไทยซึ่งมีความเชื่อศาสนาและการประกอบอาชีพ ที่คล้ายคลึงกันเช่นนับถือศาสนาพุทธหรือทำอาชีพเกษตรกรเหมือนกันทำให้มีประเพณีที่คล้ายคลึงกันอ่ะแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันแต่จะคล้ายคลึงกันนะคะ จะเกี่ยวกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับการประกอบอาชีพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเหมือนกันเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเด็กๆมาติดตามว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกนะคะอย่าลืมกลับไปทำใบงานให้เสร็จเรียบร้อยด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ